สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Angela Healer Tarot สามแปดห้าห้า นะคะ ช่องแห่งการดูดวงด้วยจิตวิญญาณจิตสัมผัส Intuition และนำกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ วันนี้จะเป็นการเปิดดวงนะคะ มาแล้วนะคะ คิวต่อไปก็ของคนที่เกิดในวันพฤหัสเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การเงินการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ มาดามมาทำคลิปให้ดึกอีกแล้วนะคะ <laughs> เหมือนเดิมค่ะ เรียนให้ทราบเหมือนเดิมค่ะ คือมีงานกลางวันด้วยนะคะ มีงานประจำคือร้านนวดแผนไทยงานเยียวยาเยียวยาผู้คนนั่นเองนะคะ เหมือนกับงาน ออนไลน์ อันนี้ก็คือการอ่านไพ่นะคะ ช่วงนี้จะเป็นการอ่าน นะคะ โดยภาพรวมนะคะหรือว่า general reading นั่นเองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หากเรื่องราว ในไพ่นะคะ การอ่านไพ่ของมาดามเนี่ยไปตรงตรงกับ เรื่องราวของคุณคุณนะคะ ตรงก็ดีใช่ก็ดีไม่ใช่ก็ดี หรือไม่ตรงเลยนะคะ อาจเป็นไปได้นะคะ เป็นพลังงานของท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรี มีคู่และไม่มีคู่ คนโสด ครอบครัวแล้วอะไรก็ได้นะคะ เอาไปปรับใช้กันเองเข้ามานะคะ Energy มีหลากหลายนะคะ ให้ทุกคนนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ถ้าหากว่าชอบถ้าใช่นะคะ ฟังแล้วถูกใจถูกจริตนะคะ รบกวนนะคะ กด Subscribe ให้มาดามเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อจะได้ออกมาทำช่องต่อไปนะคะทำคลิปให้เยอะๆค่ะ จะพยายามหาเวลาไม่พยายามสิจะหาเวลาให้มากที่สุดนะคะ เพื่อทำคลิปให้พวกคุณนะคะ ได้ออกมา ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเอาไปใช้เป็นคำแนะนำนะคะ ปรับใช้ในชีวิตนะคะ อย่าอินดูแล้วอย่าจิตตกนะคะ เพราะว่าการอ่านไพ่โดยรวมแบบนี้นะคะ ไม่ว่าหมอดูจะแม่นแค่ไหนนะคะ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นการอ่านไพ่ของนักพยากรณ์หรือหมอดูนะคะ ส่วน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เลยนะคะ เป็นวิจารณญาณของเจ้าชะตาเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูแล้วเอาไปปรับใช้นะคะ โอเค พร้อมแล้วนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การงานเป็นสุขภาพโชคลาภค่ะ มาแล้ว ใบที่หนึ่ง มาแล้วค่ะ Five of Swords เลยนะคะ คุณเพิ่งทะเลาะกับใครมาหรือเปล่า อืม ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าจ้าคนวันพฤหัสขาอ่ะ เปิดไพ่กันเลยนะคะ สิบสองใบนะคะ The Fool นะคะ อ่ะ หากทะเลาะแล้วนะ เรื่องนี้มันเกิดแล้วนะคะ หรือกำลังเกิดเนี่ยนะคะ ก็เตรียมตัวไปเที่ยวไปเปิดสมองได้เลยนะคะ คุณขาอย่าเก็บเอาไว้ให้เป็นพลังงานลบในใจเรา อย่าเก็บเอาไว้ให้ขุ่นมัว มีอะไรต้องต้องเคลียร์นะคะ คุณอาจทะเลาะกับ คนในบริษัทนะคะเพื่อนร่วมงานหรือว่าครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าเป็นออก Wheel of Fortune ในตำแหน่งของคู่ครอง ในตำแหน่งของแฟนในตำแหน่งของสามีภรรยาแบบนี้นะคะเป็น Wheel of Fortune นะคะถึงเวลาของคุณแล้วนะคะที่จะต้องจัดการสะสางเรื่องที่มันมันเกิดขึ้นมันขุ่นมัวในใจนะคะแล้วมันไม่แค่จะขุ่นมัวในใจมันปะทุออกมาเพราะฉะนั้นนะคะ The Fool ออกมานะคะขยายเจ้าชะตาแบบนี้เจ้าชะตาได้ห้าห้าดาบเลยนะคะแสดงว่าพลังลบที่เรารับมาทั้งเดือนมันต่อเนื่องกันมาจากเดือนที่แล้วคือเดือนมกรานะแล้วก็เดือนนี้หรือว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเลยเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นไพ่รายเดือนนะคะมาดามอ่านเป็นรายเดือนอ่ะเปิดให้ครบทุกใบเลยค่ะเจ็ดถ้วยค่ะเห็นไหมคะ Seven of Cups ค่ะต้อง เปิดใจนะคะ เปิดใจค่ะเปิดใจเปิดตัวนะคะอ่าเก้าเหรียญเห็นไหมคะบอกแล้วนะคะเป็นพลังงานของคนโสดก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่ทำงานร่วมกับใครก็ได้นะคะลักษณะแบบนี้นะคะเหมือนกับคุณเป็นคนโสดเนี่ยนะเออเป็นไปได้หมดนะคะพลังงาน energy หลากหลายนะคะเพราะว่าเป็นการอ่านไพ่โดยรวมอ่าไม่สามารถระบุได้นะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยก็ หลายเพศหลายวัยเนาะแล้วก็ ต่างอาชีพต่างวาระกรรมกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใช้วิจารณญาณค่ะเจ็ดดาบมาแล้วนะคะเจ็ดดาบมาแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวดูนะคะ เจ็ดดาบ แปดถ้วยนะคะ Ace of Cups นะคะ Seven of Swords Eight of Cups นะคะไปต่อไปนะคะ Eight of Swords มาค่ะเจ็ดดาบแปดดาบก็ตามมาติดติดว้าวนี่นะคะโอ้โหแสดงว่ามันมันไม่ใช่เรื่องเบาๆนะคะโอ้โหมันมีเรื่องอะไรที่ขัดใจคุณมากๆเลยนะคะคนวันพฤหัสนะคะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ชัดไม่เจนนะคะเดี๋ยวจะต้องมีการเคลียร์พลังงานอันนี้เกิดขึ้นนะคะโอเค ไพ่ ไพ่อนาคตยังเป็นสี่ถ้วยเลยโอเค ใครบางคนในที่นี้คะอาจหวงแหนนะคะไม่พูดความจริงไม่อยากบอกให้ใครรู้เก็บพงำไว้คนเดียวแต่คุณเป็นคนที่ ผงผางออกมาง่ายคุณจะไม่เก็บหรอกเพราะฉะนั้นนะเก็บมานานแล้วทนมานานแล้วถึงเวลาที่จะระเบิดแล้วนะคะพูดออกมาบ้างก็ได้คุณขาเพราะว่าเป็นไพ่ดาบเยอะมากนะคะคนที่เข้ามาฟังนี่นะคะ ท่านสุภาพบุรุษสุภาพสตรีใช้ได้หมดนะคะมีไพ่ดาบนะคะ ไพ่ไพ่เหรียญไพ่ถ้วยนะคะแล้วก็ ไพ่ธาตุไฟไม่มีเลยคุณขาคุณควบคุมอารมณ์สติอารมณ์ไว้นิดหนึ่งนะคะคุณขาโกรธใครก็ตามนะคะคุณขาจนไม่มีใครเข้าหน้าคุณติดแล้วล่ะคนวันพฤหัสในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะหงุดหงิดง่ายมากนะคะ เริ่มต้นหลายครั้งแล้วนะคะงานเนี่ยนะคะให้มันไม่สำเร็จสักทีนะคะ เออ มันไม่สำเร็จสักทีนะคะทำงานถักทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนทำงานเป็นคู่นะคะทำงานในองค์กรทำงานในบริษัททำงานในห้างร้านนะคะทุกอาชีพฟังได้เหมือนหมด เหมือนกันเลยนะคะ มัน ไม่ตอบโจทย์เพราะฉะนั้นนะคะคุณเลือกที่จะทำงานคนเดียวดีกว่าเห็นไหมคะคุณคะ ไพ่ อนาคตข้างบนเนี่ยเป็นเก้าเหรียญแบบนี้นะคะ คุณเป็นคนที่รักความสันโดษนะคะคุณทำงานกับใครก็มีแต่ทะเลาะเพราะฉะนั้นนะคะเริ่มต้นแล้วเริ่มต้นอีกพังแล้วพังอีกนะคะเจ็ดดาบก็มีไม่มีใครพูดความจริงหรือคุณอาจจะถ้าถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามนะคะถ้าสลับใช้กันคุณอาจจะไป ไม่พูดความจริงกับใครนะคะมีการที่ว่าแย่งซีนนะคะตัดเลื่อยขาเก้าอี้อะไรต่ออะไรนะคะแปดถ้วยออกมาแบบนี้นะคะคุณได้พยายามแล้วนะคะได้พยายามแล้วนะคะหรือว่าคนในองค์กรของคุณคุณคนในห้างร้านคนคู่ของคุณอะไรก็ตามนะคะพยายามปรับความเข้าใจหากันเจ็ดถ้วยแปดถ้วยออกมาแบบนี้นะคะคุณคะเจ็ดถ้วยกันแล้วยังไม่สำเร็จมีทางเลือกให้ทำแล้วนะคะกลับมาพูดมาเคลียร์กันแล้วก็ยังไม่จบเอาเอายังไงไปต่อนะคะคราวนี้ก็บกเม็ดเลยนะคะอมพงำเลยนะคะปิดหูปิดตาไปบ้างเลยคือไม่เคลียร์เลยค่ะอ่าอ่าเหมือนกับว่าโอ๊ยกูไม่เคลียร์แล้วไปไม่ได้วะไปต่อไม่ได้คุณขาดูสิไม่เคลียร์ได้ไงมันเป็น The Moon แบบเนี้ยเห็นไหม พูดไปก็โกหกไม่รู้ว่าคุณหรือเขานะคะคนที่เป็นเจ้าชะตาหรือว่าคนที่ร่วมคดีนะคะหรือคู่กรณีของคุณเนี่ยไม่มีใครพูดความจริงนะคะ คืออาจจะเป็นเพราะว่า เขาอาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณหรือว่าคุณเนี่ย เป็นแค่ลูกน้องลักษณะแบบนี้นะคะก็เลยไม่กล้าที่จะพูดเนื้องานมันออกมันมันไม่ประสานกันอะมันมีแต่หักหลัง ว่าลับหลังให้กันมีการนินทาว่าร้ายกันในในในองค์กรในหมู่คณะในร้านในอะไรของคุณอย่างเงี้ยนะคะ มันดูแล้วเนี่ยมันไปไม่สวยเลยคุณขาดูซิ view the wheel of fortune เนี่ยเขาออกมาบอกอะไรคุณคะมันถึงมันถึงคราวแล้วที่จะต้อง แสดงตัวตนถึงคราวที่จะต้องระเบิดออกมาถึงคราวที่จะต้องพูดความจริงแล้วอันนี้คือในขึ้นในตำแหน่งของคู่ครองขึ้นในตำแหน่งของอ่าคู่กรณีเป็นไปได้นะคะและเป็นไพ่ดาบแบบนี้นะคะไพ่อนาคตคุณอยากที่ต้องเริ่มต้นใหม่คุณบอกคุณต้องการสะสางนะคะคุณจะสะสางเป็นไพ่หนึ่งดาบแบบนี้นะคะถามว่าผ่านไหมสะสางได้ผ่านค่ะถึงอาจจะไม่ perfect ในทีเดียวนะคะเพราะว่าไพ่ไพ่ไพ่ข้างบนเนี่ยมันเป็นเก้าเหรียญแบบนี้นะคะ คุณบอกว่าฉันทำงานคนเดียวมัน work กว่าเพราะถ้าทำงานกันหลายคนขึ้นไป สองถึงสาม ขึ้นไปเนี่ยมันก็เริ่มมีปัญหาแล้วคุณรู้เห็นไหมคนนู้นก็มีไอเดียแบบนี้คนนี้ก็มีไอเดียแบบนั้นเออแล้วงานจะจบได้ไงล่ะไม่มีใครพูดความจริงเลยเออ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คะ คุณขาเอาอย่างนี้ให้ไพ่แนะนำดูสิว่า หนึ่งดาบนะคะคุณพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยนะคะ อาจ ออกมาหางานทำคนเดียวคุณจะไม่ไปต่อกับใครแล้วนะคะคนที่เป็นเจ้าชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณจะตัดหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณจะทิ้งไอ้พวกนี้ไว้ข้างหลังหมดแล้วนะคะคุณบอกว่าฉันอาจจะต้องลาออกจากบริษัทนี้ฉันจะไม่ทำงานกับคนพวกนี้แล้วนะคะเพราะมันเป็นเพจ ถือดาบเห็นไหมคะแล้วก็เป็นหนึ่งดาบนะคะเป็นไพ่อนาคตแบบนี้นะคะมันจะมีการเริ่มต้นใหม่แล้วเริ่มต้นนะคะช่วงแรกๆอาจจะไม่ชินไม่คุ้นแต่ที่สุดคุณไปได้เพราะอะไรถึงไปได้เพราะคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวนะคะคนวันพฤหัสเนี่ยนะคะ นิสัยใจคอก็เป็นลักษณะแบบว่าชอบสอนคนน่ะเพราะว่าเป็นเกิดวันครูสักครู่นะคะขอแห้งขอแห้งขอแห้งดื่มน้ำนิดนึง วันนี้งานที่ร้านก็ทั้งวันเลยนะคะ ไม่ได้พักเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ energy เรามันเยอะนะคะ โอเคไปต่อนะคะอ่ะสี่ถ้วยนะคะจบแล้วค่ะคุณขา ยอมอ่ะคุณยอมนะคุณยอมเดินออกมาจากที่ตรงนั้นนะคะเพราะว่า มันในเมื่อโหเราทำงานนะผลงานก็ไม่ก้าวหน้าเนื้องานเจ้านายก็ไม่เห็นไม่เห็นค่าเพราะฉะนั้นนะคะสามถ้วยนั้นปล่อยมันล้มไปเลยเอาถ้วยใหม่ดีกว่า คุณจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้คุณ คุณขาคนที่คิดจะหางานใหม่นะคะลุยเลยนะคะหางานใหม่นะคะหนึ่งดาบ เพจถือดาบแบบนี้นะคะ ทิ้งไปเลยค่ะไม่ต้องมานั่งทะเลาะกับใครแล้วโอเคไม่จำเป็นต้องอธิบายนะคะปล่อยวางนะคะคุณมี งานให้เลือกตั้งเยอะ The Fool เป็นไพ่ที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรปลดปล่อยเป็นคนที่ฉลาดนะคะเริ่มต้นได้ตลอดเวลาล้มแล้วก็ลุกล้มแล้วก็ลุกก็เป็นเลขศูนย์เห็นไหมคะคุณขา ไพ่ The Fool นะเพราะฉะนั้นนะคนที่เป็น The Fool นี่เขาจะไม่มีอะไรคิดอะไรเยอะค่ะเขาเขาคิดน้อยมากเลยแต่เขาสนุกมากๆเขาเป็นแบบนี้นะคะไพ่ เก้าเหรียญออกมา confirm แบบนี้ว่าคุณเป็น The Fool แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะชอบที่จะมีอิสระเสรีชอบทำงานคนเดียวเพราะฉะนั้นออกมาได้เลยนะคะบอกได้เลยว่าหากหากมีใครมาเสนองานให้ใหม่นะคะ งานเก่าคุณลืมไปค่ะหากคนที่ยังคิดว่าเฮ้ยคาราคาซังเอาไงดีกลัวกลัวไปแล้วไม่รุ่งไม่รอดอ่ะถ้าคุณไม่ตัดสินใจคุณไม่ยอมเปิดโลกทัศน์ของคุณใหม่และคุณจะรู้ได้ไงว่างานใหม่มันตอบโจทย์ไหมแต่ไพ่เล่าเรื่องออกมาให้บอกว่านะคะมันถึงตาของคุณนะคะที่จะไปสู่ความสำเร็จ Wheel the Wheel of Fortune แบบนี้นะคะแปลว่านะคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะคู่กรณีอ่าอย่าพูดคู่กรณีอ่าผู้สนับสนุนกันแล้วกันนะคะเพื่อนไม่ว่าคุณจะพบคนเพศไหนวัยไหนนะคะได้หมดเลยนะคะพวกนี้นะคะจะมีคำแนะนำดีๆให้คุณเพราะเป็นไพ่ Wheel of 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 Fortune แบบนี้เขาเรียกว่ามันถึงคิวของคุณแล้วมันถึงตาคุณแล้วค่ะ เจริญงอกงามสักทีนะคะผ่านมาทั้งเดือนผ่านมาทั้งปีที่แล้วนะคะหกสี่ก็แล้วนะคะเข้าหกห้าก็แล้วนี่เดือนกุมภาแล้วขอให้ฉันเจออะไรในสิ่งที่ใช่นะคะคนที่รักคนที่ใช่นะคะงานที่ใช่งานที่ชอบบ้างเถอะคุณจะเจอนะคะคนวันพฤหัสค่ะเรามาถามไพ่ The Key กันเลยนะคะไพ่ The Key เปิดสามใบนะคะเป็นไพ่ Oracle ของท่านอาจารย์ชัญญานะคะมาดามเนี่ยใช้ไพ่ของอาจารย์หลายท่านมากนะคะไพ่ของเจ้าชะตานี่ก็เป็นไพ่ของหมอบิวนะคะที่มาดามเรียนอ่านไพ่อ่านเรียนอ่านเรียนจักราเรียนอะไรกับท่านหลายอย่างนะคะก็เอามาใช้ทำงานได้เลยนะเขาเรียกว่า ถ้าคนเรารักในงานใดชอบในงานใดเนี่ยเขาขอเรื่องเรื่องนิดหนึ่งนะเราก็จะทำงานอันนั้นได้ดีนะคะสำหรับมาดามเนี่ยรักในศาสตร์ ดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ว่าค้นไม่พบตัวเองคุณคะในเมื่อค้นไม่พบตัวเองเวลามันก็ยังมาไม่ถึงเนี่ยมาอีกทีก็ก่อนกูก็ใกล้จะเข้าโรงแล้ว <laughs> แกไม่ไปค่ะไม่ไปยังไม่ถึงเวลาดิฉันยังยังไม่ได้ตอบแทนโลกใบนี้เลยเพราะฉะนั้นนะคะ แกไม่กลัว <laughs> กลัวไม่ work กลัวไม่ work <laughs> อ่ะมาค่ะใบที่เจ็ดสิบสองใบที่สองมาที่เจ็ดสิบสองมาแล้วเห็นไหมคะถึงเวลาที่จะปลดปล่อยตัวเองแล้วเห็นไหมคุณขาอะไรเห็นไหมไพ่เนี่ยมันโอ้โหเหมือนเหมือนเหมือนแปดดาบไหมเห็นไหมคะเหมือนเจ็ดดาบไหมคนที่เคยถูกหักหลังหรือคุณไปหักหลังใครต้องดูไพ่ในมุมกลับไปด้วยนะคะเดี๋ยวอ่านทีเดียวเลยนะคะใบที่สองใบที่เจ็ดสิบสองนะคะนั่นแหละค่ะมันถึงเวลาแล้วคุณขาชัยชนะของคุณมาแล้วเห็นไหมคะ นั่น เรียกเอาสิจะยืนแบบไหนนี่ใบที่ยี่สิบเก้าคุณดิคะ อืมใบที่หนึ่งเออใบที่สองเขาว่ายังไงอืมเห็นคนไหมคะ ยืนบนอ่าเขาเรียกอะไรเขาเรียกนะอันเนี้ย จะรับถ้วยรางวัลอะถ้าเป็นนักฟุตบอลก็รับโล่คุณจะเลือกเอาที่หนึ่งที่สองหรือที่สามนะคะถ้าคุณเลิกเลือกออกจากงานออกมาแบบนี้นะก็แสดงว่าคุณตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าฉันก้าวไปข้างหน้าฉันจะไม่อยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นอยู่ที่เดิมแล้วมันไม่ก้าวหน้าน่ะมีแต่คนขัดแข้งขัดขามีแต่คนขี้อิจฉาแล้วจะอยู่ทำไมวะไปดีกว่าเพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อ เห็นไหม ใบที่สอง ถ้าอยู่ที่เดิมคุณก็เป็นได้แค่ตัวสำรองเห็นไหมคะเพราะไพ่ตะคีใบที่สองไพ่ออราเคิลนี่ก็แม่นยำมากนะคะตอกย้ำไพ่เจ้าชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยว่า หากคุณจะอยู่ที่เก่าคุณไม่ก้าวออกไปข้างหน้าคุณปิดหูปิดตาตัวเองโดนแทงข้างหลังมายับเยินเลยนะคะหรือคุณไปแทงใครสลับเอานะคะ อ่ะเคลียร์ energy กันแล้วอะไรก็แล้วนะคะ มันก็ไม่หายยังถูกหลอกลวงไม่พูดความจริงให้กันเลยเพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยู่ก็เป็นที่สองรองเขาค่ะนะคะไม่ได้เป็นที่หนึ่งหรอกค่ะแต่ถ้าไป คุณถ้าไปนะคะก็ได้เก้าเก้าเหรียญเลยนะคะสวยๆสดๆเออสบายๆเริ่มต้นใหม่ค่ะใบที่เจ็ดสิบสองใบที่เจ็ดสิบสองคุณมัดตัวเองไว้อยู่ในเครื่องพันธนาการแบบนี้นะคะปิดหูปิดตาปิดปากแน่นสนิทเลยเออแล้วเขาเป็นไงคะไปต่อค่ะใบที่เจ็ดสิบสองของ The Key บอกมาว่านะคะการถูกจองจำอิสรภาพของคุณนะคะกำลังจะหมดไปนะคะความอึดอัดนะคะเออใช้ได้หมดเลยนะคะถ้าเป็นเรื่องของอ่าเราไม่ได้อ่านไพ่ความรักเราอ่านไพ่การงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะเราจะไม่พูดถึงเรื่องการผิดศีลธรรมแต่เราจะพูดถึงการที่ถูกจองจำถูกกักขังอิสรภาพของตัวเองนะคะใครกักขังคุณคะ ใครกักขังคุณคะคุณกักขังตัวคุณเองเพราะคุณไม่กล้าที่จะเดินออกไปหยุดเถอะค่ะคุณวันพฤหัสนะคะที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะคุณมีศักยภาพที่เหนือ เหนือชั้นเหนือมนุษย์ คุณคนเกิดวันนี้วันพฤหัสนี่บอกเลยนะคะเป็นถึงครูบาอาจารย์เลยเกิดวันครูเพราะฉะนั้นนะคะให้อิสรภาพของตัวเองนะคะคุณไม่ต้องไปกลัวอะไรเลยเดินออกมาค่ะนะและคุณจะเจอสิ่งที่มันตอบโจทย์กับตัวคุณมากๆเลยนะคะนะแล้วมาดูใบที่ยี่สิบเก้าต่อเลยนะคะใบที่ยี่สิบเก้าของ The Key บอกว่าอะไรเห็นไหมคะอือฮึ เดินออกมาจากความวุ่นวายเถิดเห็นไหมคะแหมไพ่สามใบเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ อยู่ที่เดิมตกเป็นสองรองเขาเห็นไหมคะชีวิตที่วุ่นวายนะคะทำงานก็อย่างหนักทำงานเจ้านายก็ไม่เห็นค่าเห็นไหมคะ หรือถ้าคุณเป็นเจ้านายคุณก็วุ่นวายในองค์กรเหลือเกินกูปิดบริษัทหนีดีกว่า <laughs> ทำนองอย่างนี้นะคะนี่มาดามเปรียบเทียบเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ความขยันความกระตือรือร้นนะคะ ของคุณเนี่ยมันมีเยอะมันเกินตัวคุณเอาไปใช้ผิดที่อ่ะเห็นไหมถ้าคุณอยู่ที่เก่านะรัศมีของคุณออร่าของคุณมันไม่ออกเพราะฉะนั้นนะคะเดินออกมาค่ะเดินออกมานะคะออกไปฉายแสงที่อื่นนะคะไปทำงานคนเดียวจะรุ่งนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะถ้าคุณทำงานคนเดียวนะคะรัศมีของคุณจะมาไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรคุณสามารถไปได้นะคะด้วยไพ่ขับเคลื่อนด้วยไพ่ Wheel of Fortune ใบนี้คุณเห็นไหมคะพลังมันมาเต็มที่ค่ะความมั่นคงมันเกิดขึ้นแน่นอนแม้กระทั่งจะทำงานเพียงคนเดียวค่ะแต่ถึงตอนนั้นนะคะถึงตอนนั้นนะคะอนาคตต่อไปจะมีคนมาหยิบยื่นคนเสนองานดีๆให้คุณเพราะฉะนั้นนะคะคุณกำลังจะเจอหุ้นส่วนกำลังจะเจอ partner คนที่ใช่นะคะเดินออกมาค่ะ ไพ่บอกแล้วนะคะว่าให้เดินออกมานะคะเดี๋ยวเปิดไพ่ ขยายอันนี้กันนิดนึงนะคะนะครับ The Key นี่เคลียร์นะคะอยู่ที่เก่าเป็นที่สองรองเขานะคะถูกจับมัดมือมัดเท้าไม่มีการได้โชว์ศักยภาพวุ่นวายไปหมดนะคะมีแต่ความอิจฉาริษยาตลอดอยู่ไปทำไมวะออกไปใช้ชีวิตปลดปล่อยซะค่ะมีงานให้คุณเลือกเยอะแยะมีงานให้คุณทำเยอะแยะศักยภาพเหนือเหนือผลงานที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นนะคะ ไปเถอะค่ะลุย นะคะเจ็ดเจ็ดถ้วยอีกเห็นไหมคุณดูสิมีงานให้คุณเลือกตั้งเยอะแยะเออ เห็นความมีศักยภาพในตัวตนของคุณหรือยังคะเออเดี๋ยวมาดามจะเปิดไพ่สุขภาพให้นะคะนี่นะคะอ่าอันนี้เลยนะคะอ่าใบไพ่ใบขยายเป็นเจ็ดถ้วยเจ้าชะตาก็มีเจ็ดถ้วยสุขภาพของคุณนะคะคุณขาไม่มีอะไรนอกจากเรื่องของการระบบการหายใจนะคะนั่นเห็นไหมคะก็เป็นไพ่ถ้วยอีกก็แปดถ้วยเหมือนเดิม อ่ะแปดถ้วยนี่นี่ก็แปดถ้วยเจ้าชะตามีแปดถ้วยไพ่ออกมาอย่างละสองละสองนะคะเจ็ดถ้วยโอ้โหสุดยอด แปดถ้วยแปดถ้วยคุณดูโอเคค่ะคุณขา ไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณป่วยได้นะคะเพราะหากใจของคุณไม่ป่วย อ้าวไพ่ถ้วยออกมานะคะไพ่ถ้วยแสดงถึงสุขภาพของคุณแสดงถึงอารมณ์ของคุณนะคะเป็นคนที่สุนทรีเพราะฉะนั้นนะคะออกไปเถอะอ่ะ Wheel for Elf โอ้โหไพ่กองนี้คนวันพฤหัสคุณขาคุณได้ไพ่คู่คู่มาเลยนี่ ไพ่ Wheel of Fortune ทั้งสองใบทั้งของเจ้าชะตาและก็ไพ่ไพ่ขยายจะเอาอะไรอีกล่ะคะคุณขามาแล้วค่ะโอกาสของคุณนะคะโอกาสดีๆของคุณนะขอบทสรุปมาเลยนะคะ ประดามเปิดบทสรุปให้เลยนะคะฟันธงเลยนะคะว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะคุณจะเฮงปังขนาดไหนงานมาแล้วค่ะเดินออกมาเลยค่ะงานเก่าไม่ work ค่ะอยู่ที่เดิมไม่ work เพราะฉะนั้นเปลี่ยนค่ะให้โอกาสตัวเองนะคะเดินออกมาเลยมา มามามาบทสรุปมาแล้วค่ะก็เป็นไพ่ถ้วยอีกคุณดูคะเป็นคิงเลยเป็นไพ่ถ้วยอีกโอ้โหอะไรจะปังปังเวอร์นี้นะงานใหม่นะคะงานใหม่มาเลยค่ะไม่ต้องเลือกแล้วนะคะสองเหรียญแบบนี้นะคะตัดสินใจได้เลยค่ะไม่ต้องเลือกค่ะมันยิ่งกว่าสองดาบอีกสองดาบมันต้องเลือกแต่นี่มันสองเหรียญนะคะน้ำหนักได้ชั่งได้น้ำหนักแล้วเรียบร้อยเพราะเป็นไพ่สองเหรียญแบบนี้นะคะคุณเลือกเลยนะคะถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้วค่ะ มาดามเริ่มโวยวายนะคะเสียงดังนะกลางคืน <laughs> อ่ะ The Hierophant ค่ะคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนมีเซนส์นะคะและอย่างหนึ่งในทางของอ่า อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่เจ้าที่เจ้าทางนะคะก็ ชอบไหว้พระชอบสวดมนต์ชอบทำสมาธิก็ทำเถิดทำต่อไปนะคะทุกอย่างตอบโจทย์นะคะคุณขาเหมือนเช่นอย่างมาดามเนี่ยเวลาเรามีอะไรที่ไม่สบายใจคุณขาเราเกิดมาชาติหนึ่งนะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะไปจุติตรงที่ไหนนะคะเกิดมาเป็นคนไทยเกิดมาเป็นคนที่พูดภาษาไทยนะคะเราถึงได้เจอกันนะคะเกิดมาเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธหรือศาสนาอื่นๆก็ใช้ได้ค่ะคนเหมือนกันนะคะมีมีจมูกสองรูหายใจเหมือนกันนะคะ ค่ะครบสามสิบสอง ประการเหมือนกันนะคะมีสมองหนึ่งสมองสองมือเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะคุณขารักอะไรชอบอะไรนับถือศาสนาไหนทำอันนั้นต่อไปเพราะฉะนั้น มาดามฟันธงให้คนที่เกิดในวันพฤหัสการงานการเงินสุขภาพโชคลาภเออยังไม่ได้ดูเรื่องโชคลาภให้นะคะ บอกเลยนะคะเป็นอย่างละสอง Wheel of Fortune ก็สองใบนะคะขึ้นในตำแหน่งเจ้าชะตานะคะขึ้นในตำแหน่งคู่ครองขึ้นตำแหน่งแฟนสามีภรรยาและขึ้นในตำแหน่ง ไพ่ขยายแปดถ้วยเจ็ดถ้วยนะคะ มันออกมาขนาดนี้นะคุณนะเออ ไม่ต้องเอาอะไรอีกแล้วค่ะ ลุยค่ะไปข้างหน้าค่ะความไม่ชัดเจนทิ้งไว้เลยนะคะไปหาใหม่ค่ะขอดูไพ่โชคลาภนิดนึงนะคะว่าคนวันพฤหัสจะมีโชคลาภได้โชคลาภจากไหนคะสุขภาพดีนะคะคุณขาป่วยนิดๆหน่อยๆอย่าเรียกว่าป่วยเลยค่ะเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าโดนโดนละอองฝนนิดหน่อยนะฝุ่นนะคะแพ้ฝุ่น ไปทำนองเนี้ยนะคะแพ้ฝุ่นแต่ก็ อ่า เขาเรียกอะไรคะดูแลมันมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องระบบการหายใจอะโรคหวัดนะคะแต่คุณไม่ได้เป็นหวัดนะคะ ภูมิแพ้แพ้ฝุ่นอะอะเรียกว่าแพ้ฝุ่นแล้วกันมันมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่โรคประจำตัวด้วย อากาศไม่บริสุทธิ์อ่ะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะหาอากาศบริสุทธิ์หายใจค่ะเป็น The Fool แล้วนี่ค่ะออกไปเที่ยวเลยนะอ่ะเอ่อเรื่องโชคลาภว่ายังไงคะเปิดโชคลาภให้หน่อยนะคะเรื่องโชคลาภคุณขา ได้จากหน้าที่การงานนะคะคุณขาเห็นไหมคะหน้าที่การงานใหม่เป็นคิงถือไม้เท้าแบบนี้นะคะฟันธงเลยนะคะคุณขาได้จากหน้าที่การงานหรือได้จากอ่าอ่า ผู้ชายนะคะเป็นเพื่อนเราก็ได้เป็นคนที่โตกว่าเรานะคะหรือว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับเราแต่เอาเป็นว่าท่านสุภาพบุรุษแล้วกันนะคะเขาอาจจะมีอะไรมาเสนอแนะคุณดีๆนะคะแต่ว่ามาในรูปแบบของการงานนะคะเงินมีไหมคะมีไพ่เงินไหมคะ ไพ่เงินอ้าวนั่นไงค่ะได้จากความฝันค่ะคุณขาไปฝันเอานะอ่ะประเทศไทยนะคะใกล้วันที่หนึ่งเต็มทนแล้วนะคะเออนะคะเพราะว่านี่ ดวงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะมาดามทำให้ก่อนนะคะปลายเดือนมกรานี้เองเพราะว่าต้องรีบต้องรีบเอาเอาเอาคลิปขึ้นนะคะเนื่องมาจากว่าเรามีงานหลายอย่างต้องโฟกัสเพราะฉะนั้นทำอะไรได้ก่อนรีบทำเลยนะคะอธิษฐานจิตให้ เดือนกุมภาเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่แม่นนะคะไพ่ของมาดามแองเจิ้ลนะคะผู้หญิงศิวิไลคนนี้ทำงานด้วยใจนะคะด้วยจิตที่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นไพ่แม่นทุกคลิปค่ะอ้าวโชคลาภของคนวันพฤหัสนะคะมีโชคลาภฟลุกๆค่ะมาจากความฝันนะคะมาจากเซนส์ของคุณค่ะได้จากผู้ชายที่ทำงานด้วยกันนะคะเป็นงานใหม่บอกเลยประมาณนี้เลยนะคะอ้าวจบแล้วจบแล้วจบแล้วนะคะจบลงด้วยดีนะคะดีใจด้วยนะคะการงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนกุมภาพันธ์นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบายขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ